วันนี้นะคะนัทก็จะมาชวนเพื่อนๆนะคะ set up yard sale กันนะคะ This a good week for yard sale หรือเปล่าก็ไม่ใช่ good week for yard sale แต่เป็นแบบก็เดี๋ยวนะจะให้ดูนะคะว่าทำไมนะคะ ตอนนี้ก็ อันนี้ก็คือเป็นราวผ้าค่ะล้มไปแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือลมพัดแรงมาก สวัสดีค่ะแนทนะคะ จากช่อง Whats Next Channel นะคะ ก็วันนี้นะคะแนทก็จะมาชวนเพื่อนๆนะคะ มา set up yard sale กันนะคะ yard sale ก็คือเหมือนเปิดท้ายขายของหน้าบ้านนะคะ ก็สมมติว่าเรามีของใช้นะคะ ที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ แต่ว่ายังสภาพดีอยู่นะคะ เราก็เอามา ตั้งขายหน้าบ้านค่ะ แต่สมมติว่าเราขายใน garage นะคะ ก็จะเรียกว่า garage sale นะคะ ซึ่ง yard sale กับ garage sale เนี่ย ก็ทั้งสองอย่างเนี่ยไม่แตกต่างกัน อีกอันนึงนะคะก็คือ moving sale moving sale คืออะไร moving sale ก็คือเหมือนกับประมาณว่า ถ้าเราจะย้ายบ้านอย่างเงี้ย ไม่ได้ย้ายแค่หลังสองหลังบางคนย้ายรัฐไปเลยจากรัฐทางเหนือไปรัฐทางใต้หรือรัฐทางใต้มารัฐทางเหนือใช่ไหมคะ ก็คือเขาก็จะพวกเฟอร์นิเจอร์พวกของชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะมาขาย แล้วอีกอันหนึ่งก็คือ estate sale estate sale นะคะก็เป็นลักษณะของเหมือนกับมีคนในบ้านเสียชีวิตลงค่ะที่เนี่ยเขาก็เหมือนกับคนในครอบครัวนะคะ หรือว่าลูกหลานเนี่ยก็จะเข้ามาจัดการทรัพย์สินทั้งหมดนะคะ ก็คือมาเอา สิ่งมีค่าทางจิตใจหรือของที่มีค่าไปนะคะ พอหลังจากนั้นนะคะเขาก็จะทำการเปิดบ้านนะคะ ให้คนเข้ามาซื้อของก็คือเปิดบ้านค่ะแล้วก็คือเข้าไปในบ้านซื้อของได้เลยนะคะ แล้วเราก็ไปเลือกซื้อของนะคะ ตามแต่ที่เราต้องการนะคะ ของใช้ต่างๆนะคะเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างค่ะ บางทีเนี่ยก็ไปเจอเหมือนกับเขาเรียกอะไรอะคะน้ำยาทำความสะอาดเงี้ยเขาก็ยังขายเลยนะคะ ก็คือขายทุกอย่างจริงพอทุกอย่างเนี่ยขายหมดแล้วนะคะ เขาก็จะ ทำการเอากลับไปหรือว่าอาจจะเอาไปบริจาคค่ะ หลังจากนั้นก็จะเอา บ้านหลังนั้นนะคะขายทอดตลาดแล้วก็เอาเงินมาแบ่งกันนะคะ ตัวนั้นเองเนี่ยก็ทำ yard sale เนาะ ก็ อย่างไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่า แต่ข้างหลังอะคือของค่อนข้างเยอะมาก อันนี้เป็นบริเวณข้างนอกบ้านนะคะ เราก็จะมา set up yard sale กัน ซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเราจะ set up ตรงไหนมั่งนะคะ แต่ว่า หลักๆเลยก็คือคงบริเวณ ส่วนตรงนี้ค่ะที่เราจะ set up แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะ set up yard sale แล้วก็รอบนี้จะขายได้เท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ set up yard sale นะคะ แต่ว่ายังไปไม่ถึงไหนเลย คือ 2-3 วันมาแล้ว ยังทำไม่เสร็จเลยก็ค่อนข้างเยอะงานละเอียด แล้วก็เดี๋ยวให้ดูว่าเราตอนนี้เรามีอะไรเป็นกองกองบ้างตอนนี้ มีกอง Nerf gun ของทิกเกอร์ แล้วก็มีเต็นท์ที่เราจะขาย ก็มีอันนี้เป็น cushion นะคะ ก็คือเป็นแบบเบาะสำหรับเก้าอี้ข้างนอกนะคะ แล้วก็ของใช้ในครัวนะคะ แล้วก็พวก suitcase พวกกระเป๋าเดินทาง เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ส่วนมากถ้าเกิด yard sale เนี่ยเขาจะมีประมาณวันศุกร์หรือวันเสาร์แต่วันเสาร์จะเยอะกว่า วันศุกร์เนี่ยก็จะมีพอประมาณ แต่ว่านัดขายวันศุกร์ประมาณช่วงบ่ายๆค่ะ ประมาณ3 โมงถึง ทุ่มหนึ่ง เพราะว่าเหมือนกับคนที่ไม่มีเวลาว่างวันเสาร์เนี่ยเขาจะได้มาซื้อวันศุกร์ได้ด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ ขายตอนช่วงเวลาเลิกงานคนก็กำลังเดินทางกลับบ้านใช่ไหมคะ ก็จะได้แวะมาได้ทีเดียวด้วย
นะคะนัทก็มา put the sign for the yard sale อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะคะสำหรับ yard sale เนาะ
เราไป put the sign ไปติดป้ายแล้วนะคะว่าป้ายขาย yard sale เนาะตอนนี้เราก็กลับมา set up yard sale ต่อ ยังไม่เสร็จเลยก็ตรงนี้ก็ชี้เห็นก็จะเป็นรองเท้านะคะ เป็นรองเท้าเป็นหมวก แล้วก็พวกเสื้อผ้านะคะนัทพยายามจะแขวนเอาไว้ ให้ดูน่าซื้อเนอะแล้วก็ระหว่างที่แขวนนะคะ เราก็จะได้คัดไปด้วยว่าอันไหนมันสกปรกอันไหนมัน dirty อะค่ะมันสกปรกมันขาดมันอะไรเงี้ยต้องทิ้งไปเลยนะคะอันนี้ก็เป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะมีเครื่องตัดหญ้ามีเป้มีตรงอยู่ตรงนู้นด้วยค่ะ ต้องแบบกระจายไกลๆกันไปแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูข้างๆ แล้วก็มีเต็นท์อยู่สองเต็นท์ที่จะขายด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะขายได้หรือเปล่า ไม่ให้เราจะขายได้หรือเปล่า เราจะ set up เสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวมาดูกันค่ะ หลังจากที่เมื่อวานเรา set up yard sale ใช่ไหมคะก็ ยังไม่เสร็จหรอกวันนี้ก็ยังไม่เสร็จ <laughs> แต่ว่าก็คือแนทถ่าย timelapse เอาไว้แล้วก็ต้องหยุดถ่ายเพราะว่า <laughs> คือแนทเอาไว้ด้านหลังเลยเว้ยด้านหลังสุดตรงนี้เลย ก็คือเป็นส่วนที่ไม่ได้ขายของใช่ปะคนเขาก็เดินมาแล้วก็อุ๊ยอันนี้คืออะไรขายแล้วบอกอ๋อไม่ใช่อันนั้นคือกล้องเราเราวางไว้เฉยๆก็เลยต้องเก็บกล้องนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดช่วงคนเยอะอะมันจะชุลมุน เราต้องเตรียมเงินด้วยนะคะ หมายถึงว่าเวลาเราจะทำ yard sale ใช่ไหม อันเนี้ยก็คือเป็นเงิน อันนี้เป็นเงินที่ขายได้ส่วนหนึ่ง แล้วก็น่าจะมีเงินที่แบบเป็นเหรียญ1 ดอลลาร์ค่ะ ค่อนข้างเยอะ เพราะว่า อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญนะที่บางคนเนี่ยจะชอบลืมนะคะ ก็คือเราไม่ได้เตรียมเงินทอนเอาไว้นะคะ เพราะว่าทำ yard sale ค่ะ ขายของใน yard sale ต้องใช้ส่วนมากจะใช้เงินสดเป็นส่วนใหญ่นะคะ น้อยที่จะ จ่ายผ่าน Venmo จ่ายผ่านแอปพลิเคชัน เพราะว่าที่เนี่ยอเมริกานะคะ ก็คือค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแบบมีแอปอะไรพวกนั้นเยอะ แล้วก็คนไม่ค่อยนิยมใช้นะคะ set up เกือบหมดแล้วค่ะ แต่ว่าให้ดูที่หลักๆเลยก็คือนะจะมีกองผ้าอยู่ตรงนั้นนะคะ อย่างเงี้ยนะก็จะแยกเป็นเสื้อเด็กผู้หญิง เสื้อผู้หญิง เสื้อเด็กผู้ชาย เสื้อผู้ชายอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ พวกรองไม่ใช่พวกรองเท้าพวกกางเกงก็จะ full up อย่างนี้นะคะ ก็จะมี
ถุงเท้าส่วนใหญ่นะคะที่นัทเอามาขายอ่ะก็คือเป็นถุงเท้าที่ไม่ได้ใส่เนี่ยยังไม่ได้ใส่เลยนะคะ อันนี้ก็ขายเหมือนกันค่ะ แล้วก็ลู่วิ่ง <laughs> ลู่วิ่งอันเก่าที่เจ้านายให้มานะคะซึ่งแบบนัทแบบไม่เอาแล้วก็ตรงนู้นก็เป็นแบบพวก กระโปรงกระเป๋านะคะ ตอนนี้ก็กำลังรอคนอยู่อย่างที่บอกค่ะ เราต้องเตรียมพร้อมเนอะ7 โมง7 โมงละก็ตอนนี้แดนออกไป ซื้อโดนัทนะคะ มาเป็นอาหารเช้า เพราะว่าเราคงไม่มีเวลาทำแล้วก็ที่เนี่ยค่ะ7:30ก็สตาร์ทมากันแล้วค่ะ7:30ก็มาแล้ว ก็ถ้าเกิดพวกเสื้อผ้าที่เหลือเหลือนะวันเนี้ยก็คือในบริจาคหมดเลย แล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าพอเราเสร็จ yard sale อะค่ะ เรา wrapping up ยังไงนะคะ แล้วเราก็เอาของไปบริจาคยังไงนะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลูกค้ามาแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
<laughs> About 50 cent, whatever. <laughs> Oh,
All right.
nice. Thank you.
How much for this one?
Huh?
How much is this one?
How much for the Nerf gun?
For that one, it's free. Not a Nerf gun.
Oh, no, not Nerf gun. What the heck?
Yeah.
You can have it.
Oh, thank you.
Thank you.
Looks like $3.
<laughs>
For all? $3 for all. Yeah, we'll get the.
Yeah.
Just take the hangers is all. Yep, you can hang on to those. I'll just get these and. Yep, $3 for everything, and everybody's happy.
<laughs>
<laughs> All right, great. Thank you.
Thank you. Have a good day.
And thanks so much for the
Oh, that's fine. You can use it. It will be great.
Yeah,
Thank you.
you bet.
<laughs> Thank you. Have a good one.
Enjoy that baby.
<laughs> อย่างที่เห็นค่ะเราก็ขายของบ้าง แจกบ้าง ขายถูกๆ เพราะอย่างที่ได้บอกเนี่ย จะปิด yard sale แล้วยังขายของไม่หมดเลยเราอยากเหมือนกับระบายของในบ้านนะของที่เราไม่ได้ใส่ของที่เราไม่ได้ใช้อย่างเงี้ย นยก็เลยคิดคืออันเนี้ยคนอื่นอาจจะไม่ได้คิดเหมือนกันนะอย่างของเล่นเด็กเนี่ยก็ให้ไปเลยฟรี เพราะว่า ก็ของเล่นเด็กอะเนาะถ้าเขาเอาไปใช้ได้อย่างเงี้ยก็โอเคก็เอาไปเลยอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้ทำให้เรารวยขึ้นแล้วก็ไม่ได้ทำให้เราจนลงแต่อย่างหนึ่งก็คือแนทอยากขายของให้ได้มากที่สุดค่ะ เพราะว่าทำ yard sale มาเนี่ย ปีหนึ่งก็ประมาณ 3 รอบถึง 4 รอบนะคะ ปีหนึ่งจะมี yard sale ประมาณ 3 รอบ 4 รอบ แล้วก็ทำมาประมาณ 5-6 ปีแล้วค่ะ ที่ได้เห็นเลยก็คือขายให้ตายยังไงก็ขายไม่หมดของพวกเนี้ยเดี๋ยวตอนที่เราทำ yard sale เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูว่าเราเก็บของกันยังไงนะคะ ตอนนี้เราปิด <laughs> yard sale แล้วนะคะ แล้วก็ <sighs> this a good week for yard sale หรือเปล่าก็ไม่ใช่ good week for yard sale แต่เป็นแบบ slow week for yard sale นะคะ ก็เดี๋ยวนะจะให้ดูนะคะว่าทำไมนะคะ ตอนนี้ก็ อันนี้ก็คือเป็นราวผ้าค่ะล้มไปแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือลมพัดแรงมากนะคะ ตอนนี้พยายามจะเก็บของทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะเอาไป donate นะคะ ที่ร้านขายของมือสองนะคะ ด้วยความที่มันตอนเช้ามันหนาวเนอะคนก็จะออกมาสายๆกัน แล้วพอออกมาสายๆเหมือนกับปกติคนจะเยอะกว่านี้มากนะคะ ก็คือนัดขายของเนี่ยเมื่อวานวันศุกร์ใช่ไหมคะตอนเย็นวันศุกร์แล้วก็ตอนเช้าวันเสาร์เนี่ยขายไปได้ทั้งหมด 800 เหรียญปกติอะถ้าขาย 2 วันอะน่าจะได้พันกว่า แต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บของไปที่ Thrift Store กันนะคะ หลังจากปิด yard sale แล้วนะคะ ก็คือเราเขียนในป้ายใช่ไหมว่าเราปิดประมาณเที่ยง ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้ว ก็ต้องมาเอาป้ายออกนะคะ อันนี้ก็บางที่มันไม่ได้เป็นกฎหมาย มันไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้นนะคะ แต่ว่าเราควรจะมาเก็บป้ายเราออกค่ะ ก็นะคะ ต้องเอาป้ายออกทุกจุดนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่า ตอนนี้เราปิด yard sale แล้ว เราก็ไม่อยากคนอื่นเข้ามา เดี๋ยวเราไปจุดอื่นต่อแนทติดป้ายไว้ประมาณ 6 จุดอะค่ะ ตามหัวมุมถนน แล้วก็โพสต์ลงใน Facebook ด้วยในMarketplace นะคะ <sighs> เหนื่อย ตอนนี้เดี๋ยวเราไปปลดป้ายอื่นต่อนะคะ นี่เราก็เอาของมาบริจาคที่ร้านขายของมือสองอยู่ตรงนี้ ก็รอแดนเข้าไปคุยก่อนว่าจะรับบริจาคหรือเปล่า We just drop it off.
Yeah, I think so. I was trying to catch up with her. I mean, I don't see there's no so far. I mean, we don't have any.
Drive thru นะคะ เขาก็จะให้เราเอาของไปวางตามจุดต่างๆนะคะ เราเตรียมของเนาะ เรา set up yard sale แล้วก็หลังจาก set up เสร็จแล้วค่ะ เราก็เก็บของแล้วก็เอาของมาบริจาคนะคะ นี่ก็เป็นอันสิ้นสุดนะคะ ของการทำ yard sale ก็เดี๋ยวมารอดูกันต่อไปนะคะว่าคลิปหน้านะคะนัทจะทำอะไรต่อนะคะ หรือว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันหรือเปล่านะคะ รอติดตามชมกันได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามนะคะ มีอะไรอยากจะคอมเมนต์เพิ่มเติมนะคะ ฝากคอมเมนต์กันไว้ข้างล่างด้วยนะคะ แล้วตอนนี้ก็เมซันก็ร้องไห้แล้วนะคะ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย